สวัสดีครับเพื่อนๆชาวลมทุกท่าน วันนี้ผมก็เพิ่งได้รับของมานะครับ ก็เป็นของฟรีออเดอร์เท่านั้นนะครับ ไม่ไม่มีไม่ไม่ได้ นำไปจำหน่าย แค่ฟรีออเดอร์ให้สำหรับคนที่โอนตังเท่านั้น ผมถึงจะซื้อแล้วก็ส่งให้ ฟรีออเดอร์นี้ไม่ใช่ว่า โอนตังวันนี้แล้วจะถามว่าได้ของอาทิตย์สองอาทิตย์ไหมนี้ผมตอบเลยนะครับว่าฟรีออเดอร์นี้ต้องรอหนึ่งต้องรอได้ครับ เอ่อสำหรับคนรอได้ก็จะได้แต่ก็จะได้ของดีๆครับ เอ่อผมสั่งอะไรมาบ้าง ก็โปรโมท ตัวแรกก็เป็น ชุดซ่อม Regulator ของ Impact นะครับของ เอ็ม สาม อันนี้นะครับ ฟรีออเดอร์เท่านั้นนะครับไม่ไม่มี เอ่อไม่มี เอ่อของเอ่อที่พร้อมส่งแค่ฟรีออเดอร์เท่านั้น แล้วก็ ตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้เป็น เป็นโม่ คอสแมนกับเบนจามินนะครับเป็นโม่รุ่นที่เขารวมตัวกัน อ่าโม่ตัวนี้ของแท้ของปลอมดูยังไง เอ่อเท่าที่ผมสำรวจมาหรือเช็คมา โม่เบนจามินแท้ เขาจะไม่ส่งให้กับคนธรรมดาเขาจะส่งให้แต่ร้านหรือสาขาของเขาเท่านั้นนะครับ เพราะเขาไม่มีเวลาไปส่งให้คนธรรมดาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโม่พวก ก๊อปเกรด A จะเห็นได้ที่ไหนก๊อปเกรด A ที่ผมเช็คและรู้จัก คือ จะมีใน eBay แล้วก็ Amazon นะครับที่ขายของก๊อปของก๊อปมาจากไหนของก๊อปมาจากรัสเซียกับไต้หวัน อ่าถ้าของแท้ หาได้ที่ไหนของแท้จะมีขายที่ร้านขายปืนสาขาของเบนจามินและคอสแมนเท่านั้นครับ อ่า ถ้าสมมติจะนำเข้านี้นำเข้าของแท้ต้องหาซื้อได้ที่ไหนต้องแน่นอนครับ ทุก ทุกร้าน ในโลกนี้เขา จะมีระบบการส่งของแค่เขาเข้าไปเช็คว่าประเทศไหนถูกกฎหมาย เขาถึงจะส่งให้ เป็นร้านสาขานะครับ เป็นร้านเป็นสาขาไม่ใช่โรงงานของเขาโรงงานของเขาไม่มีทางส่งให้คนธรรมดาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์การันตี อ่า เขาเขาก็จะดูถ้าเป็นประเทศไทยแน่นอนครับ ถ้าเป็น ร้านขายปืนที่ถูกกฎหมาย เขาไม่ส่งให้แน่นอน เพราะว่าเขารู้ว่าที่ประเทศไทยมันผิดกฎหมาย อ่า นี่นะครับ นี่ก็ไรเฟิล อันนี้เป็นรุ่นที่เขา ผสมผสานกันนะครับ อันนี้เป็นเบนจามิน ที่ยังเป็นของเบนจามินอยู่ อ่าโม่สองตัวนี้เหมือนกันนะครับ เป็นอ่า เป็นอ่า งานบริษัทเดียวกันของอ่าเบนจามินของคอสแมนเหมือนกัน อืม นี่ครับเบนจามินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ จุดสองสองคอ Made in สหรัฐอ่า ตัวนี้กว่าจะได้นะครับ คือหาในร้านยุโรปนี้แทบไม่มีเลยครับ แล้วก็เข้าไปในบริษัทก็ไม่มีเลยของขาดตลาดมากครับ เพราะว่าประเทศอินโดนีเซีย ปืนอัดลมเขาถูกกฎหมายและเขาสั่งไปเยอะครับ อินโดนีเซีย ทุกวันนี้อินโดนีเซียใช้ของแท้ครับ <laughs> นี่ครับ ก็มีจำนวนจำกัด ส่วนตัวท็อปของเรา น่าจะเป็นเจ้านี่ครับ โม่ของ Impact เอ็ม สาม โม่ตัวนี้ดียังไง โม่ตัวนี้ทำมาจากวิศวกร engineer ของแท้นั่นเลยนะครับ ไม่ใช่พนักงานช่างกลึงธรรมดาเป็นของวิศวกร โม่ตัวนี้ทำขึ้นมาจากอลูมิเนียมอย่างดีครับ smooth หมุนง่ายเบา อ่า แล้วก็วิธีใช้ใช้ไง ตัวนี้ปกติรุ่น รุ่น เอฟ เอ็กซ์ ของ เอฟ เอ็กซ์ เนาะ มันก็จะเปิดฝาแล้วก็ถอดฝา หยอดหยอดหยอดแล้วก็ถึงปิดฝาใช่ไหม ตัวนี้มันจะเป็นแม่เหล็กข้างในนะครับ ก็เปิดเลยปึ๊บปึ๊บฮะ เห็นไหมมันก็จะเป็นแม่เหล็กแล้วก็หมุน smooth มากครับ เนี่ย เห็นไหมครับ smooth มากครับ ตัวนี้ เบอร์สองนะครับ ยี่สิบแปด นัด อ่า สามารถใส่ลูกได้ ยี่สิบแปด นัด อ่า free order เท่านั้นนะครับ ไม่มี ไม่มี ไม่มีพร้อมส่ง free order อย่างเดียวของแท้ free order เพราะราคาแพง เอาไปก็ไม่ได้ขายครับ อืม นี่ครับ ก็ ก็จะมี O-ring แถมมา สิบ ตัว ก็ สิบเอ็ด ที่ติดนี่นะครับ O-ring ก็ใส่ตัวนี้นะครับ ก็แกะออกเลย อ่า ก็แค่ใส่ หรือว่าพอได้ไปแล้ว อ่า กลัว O-ring มันหลุด ก็เอากาวร้อนหยอดครับ หยอดแล้วก็เอาติดก็ได้ มันก็จะได้อยู่นานๆ เพราะ เพราะว่า O-ring นี้มัน มันหลุดออกเลย มันออกง่าย อ่า เพื่อที่จะไม่ต้อง เสียหายเยอะ อืม พอโหลดเสร็จแล้วก็แค่ เอาเอาตัวนี้มาประกบเลยครับปุ๊บเสร็จเรียบร้อย <laughs> แกะออกแล้วก็ใส่ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ประกบปุ๊บเรียบร้อย pre-order เท่านั้นนะครับไม่มี พร้อมส่งสำหรับคนพร้อมโอนนะครับ ก็ตอนนี้ปิด pre-order ไปนานละเพราะว่าตอนเปิด pre-order ไม่มีใครสนใจพอปิด pre-order ทักมากันตึมเลย ก็เอาแค่คนที่พร้อมจ่ายเท่านั้นนะครับ โอเคครับรอดูครับว่าเอ่อของต่อไปจะเป็นอะไรมีให้ชมอีกแน่นอนครับขอบคุณมากๆครับ